สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้กลับมาพบกับบ่าวหนวดอีกแล้วเนาะครับ ตามเคย มื้อนี้บ่าวหนวดจะพามาเบิ่งตลาดนัดครับผมเปิดใหม่ ตลาดนัดเปิดใหม่อยู่อำเภอดอยสะเก็ดเนาะครับ จังหวัดเชียงใหม่ก็ สิมีหยังแหน่ก็ เดี๋ยว บ่าวหนวดจะพาไปเดินเลาะเนาะครับเนาะตากแดดครับดำไปแล้วครับผม อันนี้ดำไปแล้วเนาะช่วงนี้ บรรยากาศอากาศ ทั้งฝนตกทั้งแดดออกครับผม แต่ก็สู้กันไปนะครับเนาะ เพราะว่าเป็น พ่อค้าพ่อขายก็ต้องอดทน ร้อนยังไงก็ต้องทนครับ เหนื่อยยังไงก็ สู้สู้ไปครับ ไปเบิ่งกันครับเดี๋ยวบ่าวหนวดจะพาไปเบิ่งว่าเป็นยังไง นี่ครับบ่าวหนวดก็ มาขายอยู่ข้างถนนนะครับนะจะเป็นประมาณนี้ครับ ร้านปลาเผา มีอย่างแน่นอน มีข้อหมูย่าง มีปลาเผา มีปลาทอดครับผม อยู่ข้างถนนจังซี่เนาะ ประมาณนี้เลย ปึ๊บอยู่ถนนนี้ครับอยู่ถนนอยู่ถนนถนน อยู่ถนน นี่ก็จะมี นี่ครับ น้ำปั่นนะครับเนาะ น้ำปั่นประมาณนี้ ชานม นี่ครับตามป้ายเลยครับแต่แซ่บอร่อยมาก นี่ครับ มันเพิ่งเปิดใหม่นะครับเนาะ แล้วเราก็จะพามาเบิ่ง พามาเบิ่งครับ ว่าจะเปิดได้สี่มื้ออยู่ครับ แม่ค้ายังกะยังบ่ทันมาดอก ใหญ่อยู่ ครับ มานวดก็มาจองที่นะครับ จองที่ข้างในนี่ นี่ครับ จองที่ข้างใน ก็ ว่าจะขายหลายอย่างอยู่ครับ แต่ว่า ล่อล่อหมู่กันล่อพวกแม่ค้าแม่ขายนี่ครับ ป้าขาย ขายซุปหน่อไม้ขาย ไส้อั่วขายหยังนะครับเนาะ จะมี ประมาณนี้ มีข้าวเหนียว มีข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวครับนี่ มีข้าวเหนียว มีขนมจีน ขนมจีนครับขนมจีน ขนมจีนแซ่บๆเลย นี่ครับ มีขนมจีน แบบแห้งก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็จะมี นี่ครับลำไย อันนี้คุณป้าใจดีมากคนนี้น่ารักที่สุดเลย อืม
แม่เนาะ
แกงขี้เหล็กครับ
ครับแกงขี้เหล็กครับ
อุ้ยน่ากินมากๆเลยนะครับนี่มาอยู่ดอยสะเก็ด
อืมอร่อยนะครับมันไม่ขมนะคะ
นี่ครับ
ดอยสะเก็ดนะครับ
อืม แล้วก็มีไก่ทอดไก่ทอดไก่ทอด ไก่ทอดไก่ทอดไก่ทอดสมุนไพร นี่ครับประมาณนี้ นี่น่ากินมาก นี่เลยชิ้นละห้าบาท แม่ค้าก็น่ารักนะครับ สวย แล้วก็จะมี
ขาย เขาบอกว่ามันเหียนไฟห้วยมันเหียน
แล้วก็จะมีน้ำส้ม
จ้า
ส้มสดๆเลยนะครับ
อร่อยอร่อยชิมได้นะคะนี่นี่นี่แม่ค้าก็อร่อยนะ
แม่ค้าน่ารักน่ารัก อืม
แม่ค้าก็แซ่บนะ
อืม
ชิมได้ชิมได
ค้รับผม แม่ค้าน่ารักมากก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็ร้านส้มตำ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ บ่าวหนวดก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้นะครับเนาะฝากติดตามช่องคือเก่านะเด้อครับผมจังไดก็บ่าวหนวดจะ มาเฮ็ดคลิป ให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ งั้นก็ลากันส่ำนี้นะครับเนาะขอบคุณครับบ๊ายบาย